ครับเราก็ใส่น้ำมันหมูครับ กับพริกแดงกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ครกครับอู้ยพี่น้องครับเบิ่งนะครับ กำลังสิเดือดหอมๆครับหอมกระเทียม เทิงสิจามล่ะพี่น้องเพราะว่ามันกระเทียมกับพริกเอามาทอดมาคั่วเนาะ ใส่กันนะครับเนาะมันก็กลิ่นมันก็แบบว่าเรา คัดจมูกครับนี่ครับเสียงครับโอ้ย แซ่บๆครับพี่น้องครับเฮ็ดแบบอีสานบ้านเราครับ ผัดกะเพราปลาหมึกกุ้งครับเบิ่งกุ้งครับตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับเบิ่งนะครับ กุ้งครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องครับเฮ็ดแบบบ้านๆครับ
กระทะ
เฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องครับ เบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องก็สิเฮ็ดได้คือกันนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดแบบบ้านๆครับเฮ็ดง่ายๆครับเครื่องอิหยังเราก็บ่ค่อยหลายคือเพิ่นดอก กินแบบง่ายๆครับ ผัดกะเพราปลาหมึกครับ ใส่กุ้งนำครับตัวใหญ่ๆครับ กินกับข้าวเจ้า หอมมะลิแซ่บๆพี่น้องครับ
เขียว หายก็มาหายครบที่ดีแล้ว
เบิ่งนะครับเสียงครับ เสียงซาวเสียงคนใส่กระทะโอ้ย นะครับเบิ่ง เครื่องปรุงเราก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้องก็สิมีรสดีครับ รสดีเราก็ใส่ไว้ก่อนครับเบิ่งครับรสดีใส่จักหน่อยครับใส่หลายๆจักหน่อยก็หอมครับรสดีครับใส่รสดีใส่ผงชูรสใส่น้ำตาล นี่นะครับพี่น้องเบิ่งครับ ว่าสิปรุงจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็สิเป็น น้ำผงชูรสครับ ผงชูรสใส่จักหน่อยพี่น้องครับเบิ่งผงชูรสครับน้ำเดือดปุ๊บวับปุ๊บวับอุ้ยครับจั่งนั้นมันหมูมันเดือด นี่ครับ แซ่บครับมื้อนี้ครับ ใส่น้ำตาลพี่น้องบัดนี้ครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับพี่น้อง ผัดกะเพราปลาหมึกกุ้งครับแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเรา ครับ มันเดือด หอมหอมพี่น้องครับ ครับใส่ซอสหอยจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับจักหน่อยพี่น้องซอสหอยก็มีพี่น้อง บางสิบ่มี คนเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง แซ่บแซ่บหอมหอมใส่ซอสหอยเข้าไปครับ หอมหลายพี่น้องโอ้ย เสียงคนอยู่ครับ แซ่บแต่แซ่บ กินกับข้าวเจ้า หอมมะลิแซ่บพี่น้อง อ่อนๆครับกินนุ่มๆปากจักหน่อยครับบ่แสบฟันพี่น้อง ครับน้ำมันครับน้ำนัวมันครับพี่น้อง โอ้ย ปล่อยมันสิสุกเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาใส่ใบกะเพราแล้วพี่น้องต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็คิดว่าเนาะ มันสิสุกแล้วผมว่านี่ครับ เฮาเฮ็ดสุกหลายก็บ่ดีดอกพี่น้องครับ มันสิแข็งโพดครับ เอา แต่ว่าเอาเนี่ย กุ้งกับปลาหมึกมันนุ่มๆ จักหน่อยครับ มันจั่งสิบ่แข็งครับ ครับ ใส่ใบกะเพราไปครับ เขียวโอตรง อุ้ย พี่น้อง แซ่บหลาย มากินด้วยกันเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ กินข้าวเช้ากับบ่าวกำธรครับ แซ่บๆ ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ คอมเมนต์มาหาบ่าวกำธรนะครับเด้อพี่น้องครับ เพื่อเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับชมคลิปนำเสนอของบ่าวกำธรต่อไปนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ